สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
นารุโตะ
นะครับวันนี้อยู่ผมไว้ครับ
นี่ค่ะ
ฝาก channel หน่อยสิ
เด็กดับเบิลบีทีวี
ทีวี ฝากไปกดติดตาม channel บีนะอย่าแบบเดี๋ยวน้องๆเห็นน้องๆถามมาเยอะก็เลยบอกกันไปเลยจะได้รู้ว่า channel ไหนนะครับ
เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าไม่ใช่เกมนะ ไม่ต้องบอกให้มา cast เกมนะ
ไม่ใช่เกมนะครับเป็นวาไรตี้นะบอกไอ้ cast เกมนี่ไม่ cast นะครับเกมอยู่ channel นี้เท่านั้นนะฮะโอเคไปวันนี้เราเรื่องกันต่อเย่อ้าวแล้วงี้เราจะไปไหนต่อล่ะ
ไป กลับบ้านปะ
เดี๋ยวไปกลับไม่ได้เรายังได้ธาตุมาแค่2อันเองนะเนี่ย ตอนนี้ได้ธาตุไฟกับธาตุสายฟ้ามาแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อเหรอ ไม่อยากกลับบ้านน่ะไปกินน่ะไปนอน
กินอะไรกินหมูกินเนื้อก็นี่ไงนอนก็นอนแถวนี้เอา
โอ้คิดถึงเตียงนุ่ม
ไม่มีหรอกที่นู้นก็ไม่มีเตียงนุ่มๆมีแต่เตียงกับพื้นนั่นแหละ คุณเดวิน่าครับแล้วอย่างนี้เราจะไปทางไหนนะครับ
ๆไปทางนู้นเลยจ้า
ทางไหนทางนู้นเหรอ
ใช่แล้ว
ทางเนี้ยนะ
ไม่ใช่
อ้าวทางไหนตกลง
ทางนี้น่าจะเป็นทางนี้นะ
อ้าวแล้วเธอรู้ได้ไง
ก็เห็นคุณเขาบอกอ่ะ
เขาบอกทางนู้นเขาเห็นหันหน้าไปทางนู้นอ๋อทางนี้นะ
ใช่จ้า
โอเค แล้วเราจะไปเจอกับธาตุอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
หรอ
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
อ้าวก็ไม่แน่นะอาจจะรู้ก็ได้ ต้องเดินทางกันอีกแล้วสินะ
อืม
เฮ้ยอยากกลับบ้านจัง ป่านนี้
คิดถึง
ฮะ
คุณชิม
แน่ใจ
<laughs>
โอ้เกลียดคุณชิมแล้วบอกคิดถึงคุณชิมคืออะไรวะ ฮะ ฮัลโหล
ไม่รู้อ่ะดิ
<laughs>
อยู่ๆก็คิดถึง
เอาเธออยู่ไหนเนี่ย
กำลังขึ้น
<laughs> เขาขึ้นมาถึงนี่แล้ว
อ๋อเหรอ
อยู่ไหนน่ะ
โอ้ก็ชวนคุยซะยาวเลย
ใช่เหรออ๋อ
ฟางเส้นสุดท้าย
ไอ้ดูดิอยู่ไหนวะเนี่ย
จนตะวันบ่ายบายลงมา
<laughs>
เราสั่ง มาถึงแล้ว
อะไรเนี่ยกระโดด2ต่อขึ้นได้ทำไมต้องต่อบล็อกด้วยวะ เน
อ๋อเหรอี่
ย ดูพี่นี่น้อง
เออ
<laughs> ตามมา โอ้ โหดกระโหลงโป้งเลยเฮ้ยเธอแล้วหัวข้าเธอไปไหนอะ
เฮ้ย
อยู่นี่ปะ
ใครขโมย ขโมยทำไมเนี่ย
ก็ตอนที่เธอตายไง
เออแหละขโมยไป
ไม่ได้ขโมยตอนเธอตายอะ โอเคไปเฮ้ย อยากเจอท่าต่อไปไวๆจังเลยอะ ฉันจะได้ท่าอะไรนะท่าต่อไปเนี่ยนะแต่ธาตุลมนี่ไม่น่าใช่เพราะว่าธาตุลมอยู่กับอาจารย์คาคาชิ
ใช่
แสดงว่าต้องเป็นธาตุอื่นไม่ธาตุดินก็ธาตุน้ำแล้วก็มี
ทอดไก่
ธาตุไก่อะไร อะไร อะไร
จัดการไก่ ขึ้นอีกแล้วเหรอ
<laughs> เธอ
ไปทางไหนเนี่ยโอ้โห
วู้ ว้า ว
หมูเต็มเลย
ฆ่าหมูหน่อยว้ายหมูบินได้ เฮ้ยเธอหมูบินได้ว่ะเธอดูดิ เฮ้ยหมูบินได้
เอ้ย
<laughs> เธอเขาบอกว่า น้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่ไว้ชิโดเรียมันคือพันปักษานี่เดี๋ยวกดให้ดู วุมมาแล้วครับพันปักษา โอ้ยแรงนะเว้ยทีเดียวหมูตาย
โอ้ย
เอาพันปักษามาฆ่าหมู ในการ์ตูนนี่คือเขาเอาพันปักษานี่เอาไปฆ่า โหดมากกันนะเว้ย เป็นคาถานินจาที่โหดมากนะพันปักษาเนี่ย
อ๋อ เหรอ
แต่เราเอามาฆ่าหมู
เอออาหารก็จะหมดแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละคนอ้วนกินเยอะปกติ
โอ้ย
อะไร <laughs> ทำไมจะหมดเหรอ แบ่ง นั่นแหละกินเยอะมันก็อ้วนอ่ะ
อย่ามาแย่งฉันนะ
ทำอะไรเป็นเอาเก็บให้หมดสิเนี่ย
แย่งเธอหรอก เอ้า
กินเหลือกินทิ้งกินขว้างอ่ะ
คุณไม่เก็บอ่ะ
แกแหละ
เออ
นี่ก็ไปโทษคนอื่นก็เอาไปทั่วเลย หวังว่าการเดินทางครั้งนี้ของเราจะแบบว่า สบายนะครับแบบไม่เจออะไรไม่เจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบทำให้เราอยู่ชะงัก เนาะ โวโว
การเดินทางที่ทางเราเธอการเรียนรู้
อะไรนะ อะไรนะ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ เออ โอ้
เฮ้ย
ฮะหัวใจหายไปครึ่ง
เฮ้ยมีเสียงซอมบี้ด้วยเธอ อะไรวะ นี่
ฮะ
ถามจริง
ป้า
ไม่มีอะไรละ
เอ้า
ขี้เกียจถาม
อะไรวะ
ถ้าฆ่าหาไปหน่อยระหว่างทางฆ่ากงฆ่าไก่ไปหน่อยแล้วกันเพราะ
ขอโทษ เฮ้ยไก่อันนี้เขาปลุกมาอย่างดี
ไหน
ปลุกเสกมา
ไก่บินได้วู้
เฮ้ย
เธอ
ฮะ
มาตามมา
ไปไหนอะ
ยุ่งอ้าว เธออยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นเร็วจังเลยอะ
ข้างบนวนขึ้นมา โอ้ยกดโดดช้าๆดิ โดดทีแล้วก็โดดอีกทีอ้าว อะไรวะทำไมเราขึ้นได้วะ
เอ้ยฝนตกแล้ว
ดีแล้วเร็ว
ทำไมขึ้นไม่ได้
<laughs> นี่ดูทำไมเราขึ้นได้วะฮะ เอาขึ้นได้วะ
มันเป็นคาถาเธอหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเธอก็ใส่คาถาอยู่นั่นไง
ไปไหนแล้ว
เอ้า
เอ้า ไปทางไหนอะ
วันนี้ ฝนตกแล้วเนี่ยเธอ โอ้ย
เพราะฝนอะไรฝนไม่อ่านหนังสือไงฝนเลยสอบตก
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไร อุ้ยเธอโดนยิงเธอโดนยิงเธอโดนยิงหนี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 
อะไรอะไรอะไรหาเรื่องเหรอ
อ้าวมันยิงไม่เข้า นี่น่าหมันไส้วะ เป็นไร
เขาเล่นอะไรอ่ะ
<laughs> อยากให้เขายิงเข้าอยากให้เขายิงเข้ามาแล้ว
เขาเล่นอะไรก็ไม่รู้
เหรอ หลบใต้ต้นไม้ก่อนเหรองั้นอะ เฮ้ยตอนนี้เรามีคาถาอะไรใช้บ้างวะตอนนี้มีคาถาสายฟ้าคาถาไฟแล้วก็คาถากุ๊กไข่ของจิ้งจอกเก้าหางอุ้ยครบเครื่อง เรื่องคาถา
เรื่องปิ้งย่าง
เรื่องคาถา เฮ้ยเธอเอาชุดใครมาใส่ ฮะ
เปล่า
นี่ขนาดอยู่ข้างนอกได้เอาชุดท่านโฮคาเงะมาใส่เลยอะไร
เออ ก็ได้กางเกงสองตัวเลยอะ
กางเกงอะไร
ใส่คนละตัวไหม
ไหน
ขโมยมาสองตัว
ไหน ไหน ไอ้บ้า ไปขโมยกางเกงโฮคาเงะมาทำไม
เพราะเขาตากเอาไว้อ่ะ
<laughs> สองตัวเลยเหรอ
อืม
โอ้โห แล้วเน้นกางเกงด้วยนะรองเท้าเสื้อไม่ขโมยขโมยกางเกง
แหมก็ไม่รู้เขาจะใส่อะไรอยู่
น่ากลัวคุณดีเวน่าคุณดีเวน่าเนี่ยมันขโมยกางเกงท่านโฮคาเงะของเราอ่ะทำยังไงดี
ฆ่ามันเลย
<laughs> เธอแม่ง
ใจเย็นค่ะ
ชั่วร้ายว่ะ
เมื่อไหร่จะหยุดปลาเนี่ยฮะ
เธอเอางี้เธอมีดาวกระจายปะ
มี
มีเหรอ
มีสักเมื่อไหร่
เอาแบ่งให้ครึ่งหนึ่งอะเอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินนะอย่าใช้เล่นนะ โอเคปะ
เออเนาะ
ใช่ อย่า
อะไรยังไม่ได้ใช้เลย
<laughs> อย่าไปใช้หมดมันไม่มีแล้วมีแค่นั้น
อ่ะฮะ
เฮ้ยเขาว่าเราพักกันก่อนไหม
โอเค
พักใต้ต้นไม้ได้ก่อนรอให้ฝนหยุดตกก่อนแล้วกัน ตรงนี้มาตรงนี้ดิ ไปไหนนะ
นี่ไง
เออ
ฉันอยู่นี้
เฮ้ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกนะ
เออกบก็ไม่มีสักตัวเลย
ก็นี่ไงนั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยกบ ไม่
ว่าไงนะ
คุณดีน่า <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดนะเอาหยุดแล้วนี่
อ้อ
หยุดยัง เฮ้ยหยุดแล้วเธอ
เออมีศัตรูมา
ไหนศัตรู
นี่
ไหน
ศัตรูศัตรูเอาไปทำเนื้อศัตรู
พวกเจ้า รีบกระจายกำลังเพื่อไปดักมัน เร็วๆ รีบไป ครับ
อะไรของแกวะฮะ อยากบินอยากเห็นคนไทยบินได้ไหม
ก็ศัตรูไงไม่รู้จักศัตรูเหรอ ไหนอะ
อันนี้ไงล่ะโอ้ยเกือบตาย
โอ้
<laughs> เธอไปเร็วเร็วเร็ว วู้ เธอตามเขามาวู้อูโดดสูงมากเลยวู้
โอ้โห
วู้
โอ้โห
วู้อ้าวโดดไม่สูงละ
โอ้โห
เธอตามมานะ
โอเค
ฮึบโอ้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลงับ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูที่เฮ้ยจะมืดเฮ้ยเธอ
ฮะ อะไรเยอะ
เห็นเหมือนเขาปะ
ไม่เห็นเลย
ข้างหน้าไม่เห็นนะ
สายตาไม่ดีอ่ะไม่ได้พกแว่นมาด้วย
เอาดีๆ ไม่เห็นจริงเหรอ
ไหน
พวกแสงสีแดงนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มีหัวเหลืองๆด้วยอ่ะ
ฮะแสงสีแดงท้องฟ้าเหรอ
ไม่ใช่พวกแก๊งแสงสีแดง
อ๋อเอ้ยสวัสด
เฮ้ยเดี๋ยวหลบ
ี
บัดดีอะไรมานี่ คุณดีไม่ได้ไหนวะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเธอใช่เนี่ยหัวเหลืองเดดาระ เธอมาแอบ
ออกไงอ่ะ
ก่อนดิเร็วๆมาแอบก่อน
แบบไหน
มานี่
โอ้เจ็บ
กันมานี่ตามมาเฮ้ยอยู่ข้างหน้าเธอตามมา โอเคก่อนอื่นเราต้อง เขาว่านะมันต้องมาสำรวจแน่ๆเลยว่ามันต้องมาตามพวกเราแน่ๆเลยอะ
เอ้ยตรงนี้ก็มียาย
เช็คก่อนนี้มีตรงไหนบ้างตรงนี้มี1คน ตรงนู้นมี1บนต้นไม้1คนใช่ไหม
ใช่
เอางี้ เดี๋ยวเช็คก่อนรู้สึกว่ามันจะหลายคนมากมันไม่ใช่แค่2นี่ไงตรงนี้มี1เป็น3
ทำไงอ่ะ
เธอตามก่อนตรงนี้มี1เป็น4ข้างบนนั้น2เป็น6 7รวมอีดาราเป็น8เอ้ย มีสติหน่อยดิ มานี่ จะมีสติยัง
มีแล้ว
งั้นจะเต้นทำไมมันชุบ อะไรนักหนาวันเนี้ย เร็วๆเอางี้แผนของเราคือการลอบสังหาร โอเคไหมดาวกระจายที่ฉันให้แกไปอ่ะจำได้ไหม
โอเค นี่เหรอ
ใช่ ฉันคิดว่า วิธีการลอบสังหารคือเราต้องปาดาวกระจายใส่มันแล้วค่อยเข้าไปลุยกับเดียดาระโอเคไหม
อ๋อ
โอเคนะเย็นโอเค thank you
No
อ้าวทำไมอ่ะ
เจ็ด
เย็ดโอเคนะพร้อมงั้นเธอไปทางซ้ายเดี๋ยวเขาไปทางขวาแล้วใช้วอลคุยกันโอเคปะ
โอเคมีบอสด้วยเหรอ อ๋อเหรอได้ยินเลย
สัญญาณนี้ไม่ค่อยชัดเปลี่ยนเป็น 97.5 FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนไปมัน ทุย ฮัลโหล
เล่นอะไรเนี่ย
เอาก็เล่นวะ
ซอมบี้
เฮ
โอ้ยโอ้ยซอมบี้โหดมาก
้ยกระจะเก
โอ้นอกจากจะมี
โอ้
แสงสีแดงแล้วยังมีซอมบี้อีก
ยวิ่ง อุ้ย ซอมบี้ลอยได้ อุ้ยเร็วมากนี่ไงล่ะ
เธอเขาจัดการได้ยังเนี่ยเขาอยากออกโรงแล้ว
โอเค เธอไปซ้ายไปขวาแล้วใช้วอลคุยกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเธอมากี้ก่อน
โอเค
ไปพร้อมกันแบบปลอดภัยกว่า
อ้าวอะไรวะ
โอเคมานี่ตามมานะ
ตกใจเพราะเธอเนี่ยแหละ
เฮ้ยเธอซอมบี้หลังเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่พวกเฮ้ยอย่าเพิ่งอยู่เฉยก่อน เดี๋ยวมันเห็นเธอหลังมา
อาจารย์
เธอไปไหนเดี๋ยวมันเห็น โอ้ย
เอ้ย บินได้ด้วย
ตามมานี่นะโอเคเธอเอางี้ เธอยิงตัวล่างนี้นะ เนี่ยเธอ
อะ
ยิงในกระจายใส่ตัวข้างล่างนะ
คนเนี่ยเหรอ
ข้างหน้านะมีตัวหนึ่งเดี๋ยวเขายิงตัวบนให้
สวัสดีค่ะเราไม่ได้มาจากคนอาหารเลยนะ
เร็วๆเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นแล้วเนี่ย โอเคดีมาก เดี๋ยวเขายิงตัวบนให้ เดี๋ยว ฟู่ปาดาวกระจายไปแล้วครับโดนไหม
พูดไงวะ
โดนครับโดนโอเคเก็บไปอีกหนึ่งเก็บไปอีกหนึ่งเฮ้ยเธอตรงนี้มีตัวหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหม เธอมีทั้งซอมบี้มีทั้งไอ้นี่เลยว่ะเดี๋ยวเขาเคลียร์แล้วเธอเคลียร์ซอมบี้นะ
ทำจังไดกันหนอความหัก
ฮึบเรียบร้อย ตายละ โอเค ซอมบี้
ไอ้หนอความ
โอ้ยมันจะน้องความฮักอะไรนะเฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวนึงนี่หว่าเธอ
ไหน
ปาดาวกระจายดินั่นน่ะ เฮ้ยเห็นแล้วปะน่ะ
นี่เขาปาเอง
ปาเร็ว
เขาจัดการเอง
ตายละ เฮ้ยดรอปตังค์ด้วยนี่หว่า อุ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
ทำไมมีอันนี้ด้วย
อันไหนแล้วอ่ะ
โอเคโอ้ยตีฉันทำไม
ไป
ค้างเลย
เอา
บั๊กเลย
หายยัง
โอเค ต่อนะเอาให้จบเอาให้จบ
นั่นนั่นนั่นตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตีซอมบี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวใช้ก็ได้เข้าใจมั่วนะ อุ้ยเธอเพียบเลยอะ เธอ เฉยๆนะเฉยๆนะ เดี๋ยวนะมึงนะเขาให้สัญญาณนะ
โอเค
เธอตามมานี่ตามมานี่
ปิ๊บปิ้ว
วิทย์อะไรแล้วโอ้ย
สัญญาณ
ไอ้บ้าเอ้ย นี่เธอ โอ้มันเยอะไปว่ะมันไม่ใช่แค่7ตัวแล้วอะตามมาบนต้นไม้นี่อยู่บนต้นไม้ อยู่บนต้นไม้
นั่น
นี่ข้างหลังนี่ ฮัลโหล อย่าเพิ่งยิงมันดี เดี๋ยวเพื่อนมันเห็น เธอนะเอาไงนะ เดี๋ยวเขายิงตัวขวานี่มีตัวหนึ่งนะ ฮึบ ฮึบเรียบร้อย
เธอตรงนี้
ไหน ไหน
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นเนี่ยเฮ้ยเธอเหมือนมันเห็นว่ะเห็นปะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น โอเคเดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะเห็นตรงนี้มีตัวหนึ่งอ่ะ
เธอเขาเจอคาน
ใคร
เอ้ย
เธออย่าเพิ่งไปให้มันเห็นนะ เธอเห็นเขาปะเนี่ย
เอ้ยตาย
เป็นอะไรตาย
ซอมบี้
ไม่กินยา เดี๋ยวเธอตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ โอเคนะ มานี้นะ
เขาจะเอาจริงละ
คือ ตอนเนี้ยเขาเห็นอยู่2คนที่อยู่ใกล้กันนะเราต้องปาดาวกระจายพร้อมกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ไหนอะ
เดี๋ยวนึงขึ้นมาต้นไม้มา มานี่มานี่ ฮึบโอ๊ยล่วงเอามา ตามมานะฮึบฮึบ โอเคมานี่
ฮึด
ขึ้นมาขึ้นมาโอเคหลบหลังต้นไม้ เห็นไหมว่ามันอยู่เอ้ยมันอยู่ใกล้เดียอิดาระแล้วว่ะเห็นบอกว่าเดียอิดาระเก่งมากเธอมาทางนี้นะ ฮึบ เขาเห็นข้างล่างนี้ตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวเธอปาตัวนี้เห็นปะ เดี๋ยวเขาปาตัวนู้น
โอเคเอายัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง 1 2 3เฮ้ยมันเห็นมันเห็น มันเห็นมันเห็นมันเห็น
ปาไม่โดนอ่ะ
มาไม่ได้เหมือนกัน โอเคตายแล้วตายแล้ว แผนคืออย่างนี้นะ เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อน โอเคเอาบนต้นไม้ก่อน ไหนวะอยู่ไหนวะ มันเห็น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 
หลอกล่อมันมา
ฮึบ เรียบร้อย เรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว โอเคทีนี้ก็เหลือแค่หัวหน้ามันกับลูกน้องอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยตาย โอเค ทีนี้เราก็ จัดการหัวหน้าเลยไหมเราอย่าไปกลัวมันเด้แค่เดดาระเอง
เพราะว่า
ต้อง
เราต้องวางแผนกันก่อนว่าจะทำยังไง
ทำไงอะ บวกเข้าไปเลยแล้วกัน
เขาจะแอบปาดาวกระจายก่อน
ไม่ได้หรอกเขาว่ามันไม่กากขนาดนั้นมาวะปาเราใจใส่มันอ่ะวันนี้ตามมานะ ตอนแรกอะพวกมันเยอะกว่าเราแต่ตอนเนี้ยมันเหลือแค่คนเดียวละ
ใช่ ใช่
มันคงสู้พวกเราได้เข้าไปคุยมันเลยปะล่ะ
เออ สวัสดีค่ะขอไลน์หน่อย
ขอไล่แล้วเราว้ายเดดาระ <laughs> ลูกน้องแกตายหมดแล้วอ่ะ
เออ
แกคงสู้พวกฉันไม่ได้หรอกนะไอเดอิดาระ
เออ
รำคาญแล้ว
เออ
เริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
ฮะ
อ้าว ว่ายังไงล่ะ เจ้าเด็กสองคน รอดมาได้ถึงป่านนี้
อะไรนะ
ถือว่าบุญโขแล้วนะ
อะไรฉันน่ะเก่งพวกฉันน่ะเก่ง
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ
แกคิดว่าแกเหลืออยู่คนเดียวแล้วแบบ
เออ
แกจะแบบว่าแกคิดว่าแกจะสู้พวกฉันได้สองคนเหรอฉันน่ะสองคนแกคนเดียวนะเว้ย
หิวก็หิว
เออสู้ได้เหรอ ฮะ
ฉันคิดว่าสู้ได้สิพวกแกน่ะมันอ่อนจะตายไป
เฮ้ยเขาดูเขาท้าว่ะเขาดูถูกว่ะ
เฮ้ย
ยังไงยังไงยังไงดี ยังไง
ไงดีอ่ะ
บวกเลยปะล่ะ
เคยลอยปะเคยลอยปะ
ทำไม
เดี๋ยวจะทำให้ลอยให้ดู
<laughs> อ๋องั้นแล้วแกจะบวกเลยปะล่ะ
ได้สิ งานเนี้ยฉันมาเพื่อจัดการแกสองคนโดยเฉพาะ
ฮะฉันว่าแล้วทำไมพวกแกถึงตามฉันมาได้ถึงมาดักรอข้างหน้าแสดงว่าพวกแกต้องรู้มีข่าวสารมาใช่ไหม
ฉันจะบอกอะไรให้แกอย่างหนึ่งนะ จริงๆแล้วอ่ะ พวกเรามีสายในหมู่คณะพวกแก
เฮ้ย
ใครอะ
สายเหรอ จริงปะเนี่ย
<laughs> ฉันไม่บอกแกหรอก ฉันบอกแค่นี้แหละ
แล้วทำไมไม่มาเช้าๆล่ะ
อะไรวะ
ก็สายไง
เฮ้ ตกลงแกจะสู้ใช่ไหมดีเดละ
ฮะ
แกจะบวกเหรอ
ฉันมาวันนี้ก็เพื่อจะจัดการพวกแกสองคนนั่นแหละไอเด็กน้อย เตรียมตัวได้เลย
ตอนป.4 บอกไว้เลยฉันบวกคณิตเก่งมาก
ทำไมอ่ะ
ก็จะบวกไม่ใช่เหรอ
แล้วแกอยากลอยปะ
ไม่
<laughs> อ้าวไหนจะเล่นมุกอะไรอ่ะ
เอ้ยจะพูดทำไม
<laughs> อ้าวโอเค
แกเคยลอยไหม
ไม่เคยอ่ะ
เอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน
<laughs> บวกดิรออะไรเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหน
หายไปไหนแล้ว
บวกข้างหลังเด้อข้างหลังเด้อบวกบวกบวก บวกบวกแล้วผู้นั้น วิชา ทันเอาหาย
นินจาแล้วจองงองอาจารย์
ไปไหนเอาถอยถอยถอยก่อนอย่าเพิ่งให้มันบินดิ
ลอยมาสแกนลอยไป
Thunder Blade
ลอยไป
โอ้ย <laughs> อันนี้คือลอย
ลอยไป หนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม
เธอ มันตีไม่ได้
เอาหรอ
โอเค Thunder Blade
หมอกระจาย
Thunder Blade Thunder Blade โอ้ยอย่ามาขวางดิอย่ามาขวาง
เอ้ย
Thunder Blade Thunder Blade Thunder Blade โอเคโอเค
จะตายอยู่แล้ว
โอเคได้ฮะเดี๋ยวเขาจัดการเองเขาจัดการเองไอ้ดีได้ละแกมันกาก
ฉันน่ะสู้พวกแกได้อยู่แล้ว
ลอยไป
โอ้ย โอเค Thunder Blade Thunder Blade โอ้ยหมดหมดหมด Thunder Blade
อร่อยไป
โอ้ยอะไรเนี่ย Thunder Blade Thunder Blade โอเค Thunder Blade ฮึบฮึบ ฮึบ Thunder Blade Thunder Blade Thunder Blade คาถานินจาที่ได้มาใหม่ไง
ระเบิด คืออะไรอะ ชิโดริชิโดริชิโดริ
จิรดีคือพันปักษา ฮึบฮึบโอเคตีมันตีมันตีมันโอเค โอ้ยทำไมมันอืดอย่างนี้ โอ้ยฉันหมดโอ้ยจะตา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 ย
ใครเนี่ยโอ้ย
เธอมีอาหาร
ไปยิงคนนู้นไปยิงเราพวกเดียวกัน
โอ้ ย โอ้ยเธออาหารเขาจะหมดแล้ว
เขาจัดการเอง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
อลอยไป
แป๊บนึง
เขาต้องถ่วงเวลาให้มันลอยก่อนเออ
พันปักษา ไหนเธออยู่ไหนไปดิเขายิงให้เขายิงให้เขายิงให้ถอยถอยพันปักษาเอาหายเอาหาย
ถ่วงเวลาให้มันลอยอยู่
พันปักษานี่นี่ ถอยไปถอยไปถอยไปพันปักษานี่ พันปักษานี่ นี่นี่โอ้โอ้โอ้
นี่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 
พันปักษาพันปักษาพันปักษา
กินก่อน
พันปักษาพันปักษาเฮ้ยพันปักษา
หัวใจเหลือ2ดวง
โอเคพันปักษาพันปักษา
มีแก่ฉันและเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพันปักษาพันปักษาเอาเฮ้ยมันไปไหนวะ พันปักษาโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวใจเลย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเอาพลังหมดว่ะขอชาร์จจักระแป๊บ สู้ไปก่อน
ไม่
เธอหนีไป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 เธอ
ทำไมเราไม่ใช้พลังนินจา
เดี๋ยวก็ใช้อยู่นี่ไงเขาใช้คาถารัวเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมันตีกันอยู่ตอนนี้ดิวน่ากำลังช่วยให้เราอยู่คุณดิวน่า
คุณเดวิด้าอดทนไว้
ทำใจดีไหมครับเดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บนึง ขอชาร์จจักระก่อน
แป๊บนึงขอนอนก่อน
<laughs> ชาร์จจักระดิอย่านอน เฮ้ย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  ชาร์จจักระ พันปักษา ตีตี ตีโอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆพันปักษาพันปักษา โอ้ยทำอะไรเนี่ย
เป็นไงล่ะลูกไฟของฉัน
โดนฉัน โอ้ยไม่ไหวแล้วจักระหมดอีกแล้วพันปักษาพันปักษาเธอจักระหมดจักระหมด help me help me โอ้โหชาร์จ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  เฮ้ยเหมือนจะมีลูกน้องมันอีกตัวนึงนี่หว่า ดาวกระจายเธอหมดจังอะ
จางเหลือ6อัน
ปลาลูกน้องมันอยู่บนนี่นะเดี๋ยวลูกน้องมันมาช่วยเห็นไหมน่ะบนเขาน่ะคุณดิวน่าสู้ๆคุณดิวน่า คุณดิวน่าสู้ๆนะครับ
สู้ๆนะคะแข็งใจไว้ก่อนพ่อสอนไว้
โอเค เดี๋ยวผมลงไปช่วยแป๊บแป๊บแป๊บ โอเค
ดาวกระจาย
ผมเห็นคุณดิวิน่าผมทนไม่ไหวละคุณดิวิน่าน่าจะโดนหนักมาก เอ้ยพันปักษาพันปักษาพันปักษาโอเคพันปักษาพันปักษาเธอเฮลเฮล
ฮะ
เอาดาบก็ได้วะ
เออบอก
ดาบสีพิษ ดาบสายฟ้าสีพิษลอยฮู้ ลอยลอย
อาจาร
ลอย
ย์เป็นไงล่ะฝีมือดาวกระจายของข้า
ลอย ลอยไปลอยไปโอ้ยเธอมันอึดมากเลยอะ ลอย
อะไรจะตาย
ไม่รู้ลอย
ตอนนี้พลังฉันเต็มเปี่ยมแล้ว
ลอย เรามาช่วยหน่อยช่วยหน่อยลอยโอเค วู้หนุกไหมลอย เอา
เอาฉันก็หลอด ไอ้บ้า
<laughs> ลอยเฮ้ยไปแล้ว เธอแป๊บนึงเธอเลือดเป็นไงบ้าง จะกะเต็มไหม ลอยไป ลอยไป โอเคเดี๋ยว จัดการมาดิจัดการ
พลังกางเกงคุณคาคาชิ
ลอย ลอยไปเจงอะไรกูเจงกูชาชีอะไร มันจะตายแล้วเลือดมันเหลือ1,000เดี๋ยวจัดการมันจัดการมัน
ดับเบิลคาคานะ
คาตานะคืออะไรวะ double อ้าย เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ยชุดฉันจะพังแล้วว่ะ มันอึดอย่างเงี้ย
ลอยลอยลอย
มัน <laughs> ไม่ลอย
เอามันไม่ลอยอ่ะ
มันติดต้นไม้มันก็เลยเธอจะตายแล้วเธออย่าตายนะโอเคมันลอยไปแล้ว
เฮ้ย มันตายแล้วเหรอ
ยังเอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาหาย
อ้าว หนีไปหรือเปล่า
<laughs> อ๋อนี่ไงเนี่ยอยู่บนต้นไม้ ลอย
อย่างนี้ดิแน่จริงอ่ะ
ลอยลอยไปโอเคคาถาสีพิษโอเค คาถาสีพิษเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสีพิษสีพิษสีพิษ โอ้ โอ้โอ้โอ้
แอทแทก
เธอ ขอพักก่อนเธออย่าตายนะ
Action Beam
Action Beam อะไรเล่นโปเกมอนเหรอ พลังอะไรของเธอวะฮะ อะไรคือ Action Beam ขอถามอีกทีนึง
หน้ากากแอคชั่น
อะไรวะ โอ้ย โอ้ โหการต่อสู้ครั้งนี้มันยาวนานมากเลยอะ
พลังคือเตา
โอ้ย เฮ้ย
มาทุกพลัง
โอเค
อะไร
ได้เวลาที่เขาใช้พันปักษาละคาถามาละถอย พันปักษาพันปักษาพันปักษา อิช อิชชิริพันปักษาไปครับ อิช
กระโดดตบ
อิช สีพัง อุ้ยหาย
อ้าว
พันปักษา พันปักษา
กระโดดตบ
พันปักษาโอเค
พลังวอลเลย์บอล
เอาไปไหนละ อะไรพลังวอลเลย์บอล
กระโดดตบ
เฮ้ย พันปักษาพันปักษาพันปักษา โอ้ยมันตายยากจังแหว แต่มันก็ยังไม่โหดมากนะเห็นอาจารย์ฮาชิบอกโหด
งั้นแหละ
เออ
เป็นเพราะเราได้คาถาใหม่อะแหละ
ใช่เหรอ
ใช่เราเก่งขึ้น
ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่มันจะตาย ตายทิ้งดิชิโดริ
ตายด
เอ้ยไม่ใช่เดดาระ
ิ
ฉันสู้กับแกมานานมากแล้วนะ <laughs> โอ้ย
ผ่านไปวันหนึ่ง หนึ่งวันผ่านไป
วันนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวมาสู้กับมันเนี่ยมาดิ
มันหนีแล้วอะอย่าหนีดิ
เธอจัดการหน่อยเธอมีอาหารกินไหม
จะตายแล้วจะตายแล้ว
มีอาหารกินไหม
นี่
ขออาหารหน่อย
แป๊บนึงมันจะตายแล้ว
โอเคโอเคบวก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 โอ้โอ้ฉันอาจจะตายเหมือนกัน พันปักษาพ
จะตายแล้วจะตายแล้วฉันจะตายแล้ว
ันปักษาพันปักษาพันเย้ย โอ้ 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 โหจริงๆมันเดียเดี๋ยวเรามันก็ไม่ได้เก่งที่ผมคิดนี่ครับคุณเดียน่าเอ้ยคุณดีวิน่าเดี๋ยวขึ้นต้นไม้กันได้ไหมคุณดีวิน่า
เดี๋ยวนะ
ขึ้นต้นไม้กันขึ้นต้นไม้กันเอาว่าไงครับมีอะไรจะพูดครับ
คือทำไม เดดาระมันตายง่ายจังเลยอะ
ก็มันอ่อนไงครับผมได้วิชาคาถามาจากท่านดีวิน่าครับก็เลยทำให้พวกผมสู้มันได้ไงฮะ
แต่ฉันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ใช้คาถาเลยนะมันอาจจะเป็นร่างแยกของมันก็ได้นะ
ร่างแยกเหรอครับ
ฮะ
จะใช่เหรอมันก็ต้องเป็นพวกผมสิผมเก่งขึ้นนะ
เออเราก็ยากอยู่นะแต่ว่าก็ง่ายอ่ะ
ก็ไม่ยากอะแหละแล้วก็ไม่ง่ายแล้วก็ใช่นั่นแหละยากอะแหละเออก็ ง่ายอะก็ไม่ได้ยากอะไรอะ
วางใจไป บางทีอาจจะเป็นร่างแยกก็ได้นะ
เหรอครับ ร่างแยกเหรอครับ เออผมก็น้อยใจนะแต่ผมก็ได้คาถาใหม่มาก็อาจจะทำให้ผมเก่งขึ้นก็ได้นะ ร่างแยกเหรอ เฮ้ยแต่ยังไงก็วันนี้ก็ยังรอดมาได้ไม่เป็นไรครับยังไงก็ ถือว่ารอดไปอีกวันหนึ่งใช่หวังว่าครั้งหน้าผมจะต้องไปเจอคาถาธาตุใหม่ๆแล้วกัน
รอดูต่อไป
โอเคครับวันนี้พวกเราก็คงจะต้องพักผ่อนกันแล้วนะครับต้องนอนกันแล้วอยู่มาข้ามวันข้ามคืนยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยต่อสู้กันเป็นวันเลยฮะ ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดชอบคลิปพวกเราก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมไปกดติดตามบีด้วยนะครับ
ค่ะ WBTV ค่ะ
โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ